นุมัติบัตรของศิลปิน ไม่มีกฎเกณฑ์ใดที่ละเมิดไม่ได้ในการแสวงหาความงามที่สูงส่งขึ้น ศิลาแห่งเวนิส ระหว่างเยี่ยมเยียนโบสถ์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาที่เมืองเวนิส นักวิจารณ์ศิลปะชื่อจอห์น รัสกินรู้สึกไม่สบอารมณ์ที่ประติมากรรมฝีมือประณีตที่จัดวางชิดผนังล้วนแกะสลักเพียงด้านเดียว ด้านหลังซึ่งถูกซ่อนพ้นสายตานั้นสลักไว้เพียงหยาบๆ เขาอ้างว่าผลงานเหล่านี้ไม่ได้ทำขึ้นให้คนชมเพียงอย่างเดียว แต่ทำเพื่อถวายพระเจ้าด้วยและพระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง คาดหวังสูง เมื่อความรักกับฝีมือไปด้วยกัน ย่อมคาดได้ว่าจะเกิดผลงานชิ้นเอก โกหกอย่างมีศิลปะ เราต่างรู้ดีว่าศิลปะไม่ใช่ความจริง ศิลปะคือการโกหกที่ทำให้เราตระหนักถึงความจริงอย่างน้อยก็เป็นความจริงในระดับที่เราพอเข้าใจได้ อย่างที่ควรจะเป็น จุดมุ่งหมายของศิลปินคือการทำให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่ธรรมชาติควรจะสร้าง ไม่ใช่อย่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้น กิ่งทองใบหยก ผู้มีปัญญาสามารถเข้าถึงสัจธรรม จิตใจที่ละเอียดอ่อนสามารถเข้าถึงความงาม ทั้งสองเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน ดนตรีและบทกวี สัมผัสสิ่งที่ไม่เคยรู้ ดนตรี เจ้าเล่าถึงสิ่งที่ชั่วชีวิตนี้ข้ายังไม่เคยพบและไม่มีวันจะได้พบ กายกับวิญญาณ ดนตรีคือสื่อกลางระหว่างชีวิตทางจิตวิญญาณกับชีวิตทางโลก ประสานสรรพเสียง การแพทย์ต้องอาศัยการตรวจวินิจฉัยโรคเพื่อเยียวยาสุขภาพให้กลับดี ดนตรีจะสร้างความไพเราะได้ ต้องอาศัยการค้นหาสาเหตุของเสียงที่แปลงไป ผู้ให้ที่แท้จริง ดนตรีคือการเคลื่อนไหวของเสียง เพื่อช่วยขัดเกลาคุณธรรมในจิตวิญญาณ ดนตรีคือกฎศีลธรรมที่ให้จิตวิญญาณแก่จักรวาล ให้ปีกแก่จิต ให้จินตนาการสามารถโบยบินได้ ให้เสน่ห์แก่ความเศร้า และให้ชีวิตแก่สรรพสิ่งทั้งปวง ดนตรีในความคิด ข้าพเจ้าไม่เคยคิดมาก่อนว่า ดนตรีและการคิดมีความคล้ายคลึงกันมาก อันที่จริงอาจกล่าวได้ว่า ดนตรีคือวิธีการคิดแบบหนึ่ง หรือการคิดอาจเป็นดนตรีอีกแบบหนึ่ง โซน เป็นชื่อเรียกสภาวะที่จิตมุ่งมั่นเต็มที่กับกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อเข้าสู่โซน เราจะลืมตัว ลืมเวลาและทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับงานที่ทำ เมื่อออกจากโซนแล้ว เราจะแปลกใจกับผลงานที่ได้ ขอบคุณค่ะ